เราเก็บจากหัวถึงท้ายนะครับ เต็ม ถังเนี้ยถังเขียวใหญ่เนี่ย แล้วเราก็จะใช้ ลอกตรงนี้ยกแล้วก็ เอามาเทใส่ ถังใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลากไปส่ง นะครับ ไปวางไว้เพื่อเอาไปส่งโรงแพ็ค สวัสดีครับมาพบกับผมอีกทีหนึ่งวันนี้ผมจะพาไปเก็บพริกนะครับพริกลูกแรกนะครับพริกใหญ่นะครับพริกลูกแรกโอเคไปดูกันครับจะพาไปเก็บวันนี้ไปเลย
ได้เป็นพระเอกแล้ว
เป็นพระเอกแล้ว พ่อใหญ่ นี่ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยช่วงนี้ลูกแรก เก็บลูกแรก นะครับเราต้องใช้มีด จิ้มเข้าไปแล้วก็งัดออก
งัด เสียบถ้าไม่ใช้มีด
เสียบ
มันจะเป็นเชื้อรา ต้นมันจะตาย
มันจะเป็นแผลถ้าไม่ใช้มีดตัด เวลาเราดึงมันฉีกมันจะเป็นแผลแผลก็จะเกิดเชื้อรานะครับ เลยต้องใช้มีดตัด นี่นะครับเราจะใช้มีด ปักลงไปอย่างนี้แล้วก็หักออกมาอย่างนี้นะครับ ตะแคงมีดอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะหลุด นะครับถ้าดึงขึ้นปุ๊บมันจะเป็นรอยฉีกตรงนี้มันก็จะเป็นแผลแผลนี่ก็ มันจะ หายช้านะครับบางทีก็มันชื้นเกินก็ทำให้เกิดเชื้อรา ต้นก็จะ แห้งเหี่ยวต้นลำต้นก็จะเหี่ยวนะครับก็จะตาย เป็นเชื้อรานะครับถ้าเราใช้แบบดึงนะครับก็เลยต้องใช้มีดตัดลงไปปุ๊บให้ขาด นะครับ ถึงจะเป็นแผลที่สามารถ แห้งสนิทเองนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่จะใช้ในการ เก็บนะครับก็จะมีรถนะครับรถเข็น แล้วก็จะมีถังเขียวถังใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเพื่อใส่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีมีดเอาไว้ตัดนะครับ เอาไว้ตัดก็มี ใช้อุปกรณ์มีแค่นี้3อย่างนะครับ ถ้าต้นมันสูงก็จะใช้รถไฟฟ้านะครับยกขึ้นไล่ตัดตามร่องนะครับ อันนี้แผลที่เราตัดก็จะเป็น แบบนี้นะครับแผลที่เราตัด อันเนี้ยก็จะเป็นแผลอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่แผลที่มันฉีกนะครับมันก็จะ สมาน แผลนี่ง่ายนะครับแผลก็จะแห้งง่าย ในส่วนของต้นลูกพริกก็ นี่ครับ แผลก็จะเกลี้ยงอย่างเงี้ยใช้มีดตัดนะครับ ข้อดีของการใช้มีดเนี่ยก็คือป้องกันโรคด้วยนะครับ พอเราเก็บเสร็จอย่างเงี้ย พอเราไปถึงหน้าแถวที่เราเก็บเสร็จเนี่ย ก็จะใช้น้ำยาจุ่มมีดนะครับ ล้างเช็ดเนี่ยจะมีถังน้ำยาก็เช็ดมีดนี่ครับ ก็จะเป็นการป้องกันเชื้อโรคได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ แผลก็จะแห้งเร็วถ้าเราใช้มีดตัด ที่เราสามารถเก็บได้นะครับพริกที่เราสามารถเก็บได้ก็จะสุกประมาณเกือบเต็มที่นะครับ ก็ประมาณสักอันนี้ก็ประมาณสัก 80% นะครับ ของการสุกของลูกพริกนะครับ แล้วก็สามารถเก็บได้นะครับเพราะว่าเก็บไปปุ๊บก็ส่งเข้าโรงแพ็คนะครับ ก็จะถึงลูกค้าก็จะสุกพอดีนะครับ เราเก็บจากหัวถึงท้ายนะครับ เต็มถังเนี้ยถังเขียวใหญ่เนี่ยแล้วเราก็จะใช้รอกตรงนี้ยกแล้วก็เอามาเทใส่ถังใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากไปส่งนะครับ ไปวางไว้เพื่อเอาไปส่งโรงแพ็คถ่ายวิดีโอตมปองก่อน เทพริก เทพริกครับเทพริก เก็บเสร็จเอามาลงแล้วอันนี้เป็นพริกสีเหลืองนี่ครับ ก็ใช้รอกยกออกจากรถนี่ยกแล้วอันนี้หนักมากนี่ครับโอเคนี่แหละครับ ก็ยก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 มาก็ลงนี่แหละถังใหม่เลยถังใหม่เลยเอารอยหมุนหมุนอีกด้านหนึ่งนี่นะครับพริกที่เก็บมาได้แล้วก็มาเทใส่ถังนี่นะครับ เต็มแล้วก็ลากไปเก็บ เพื่อส่งลงแพ็คนะครับ เต็มถังใหญ่เนี่ยถ้า แพ็คเต็มเก็บ เต็มถังเขียวนี่ก็ประมาณสัก3ถังอ่ะก็พอดีเต็มพอดี3ถังเนี่ยครับเต็มถังใหญ่เนี่ย ก็นี่แหละครับขั้นตอน นี่เป็นพริกสีส้มพริกหวานสีส้ม ก็จะที่นี่ก็จะปลูกมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับที่ปลูก ในเฮาส์นี้ อันนี้ก็คือเรา เอามาจัดวางไว้ตรงนี้เตรียมจัดส่งนะครับแล้วก็จะมีแท็ก ของบริษัทนะครับ ติดไปก็จะมีทั้งหมด3สีอันนี้เป็นพริกชุดแรกที่เราเก็บในวันนี้นะครับ ลูกแรกเลยนะครับของปีเลย นะครับ แต่อันตอนนี้มันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่รอกลางปีนะครับจะเยอะกว่านี้ เสร็จแล้วนี่ครับก็เสร็จแล้วก็จะออกมา ทำการเก็บถัง คือการจบขั้นตอนนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับว่าจะพาไปทำอะไร โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
มันเพิ่นเขียนเอาไว้